เมื่อคืนนี้นะครับ ในที่สุดลิเวอร์พูลก็แพ้ นะครับพ่ายแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาล หลังจากที่พรีเมียร์ลีกผ่านมาผ่านมาถึงนัดที่สิบเอ็ด นะก็ทำสถิติ ไม่แพ้สิบนัดติดต่อกันในฤดูกาลนี้ถ้ารวม เมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยนับตั้งแต่แพ้ฟูแล่มเมื่อเดือนมีนาคมตอนต้นปีนะครับก็เท่ากับว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ยี่สิบเกมติดต่อกันเมื่อคืนนี้ก็ถึงคราวนะครับก็ต้องบอกว่า เป็นเกมที่ พลพรรคหงส์แดงเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานจริงๆซีซั่นนี้ครับผ่านไปสิบนัดก่อนหน้าที่จะ ก่อนหน้าที่พลพรรคหงส์แดงจะบุกไปเยือนลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยนะครับผมก็ได้ดู ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลทุกนัดนะก็ปรากฏว่าเหนือกว่าคู่แข่งทุกนัดยกเว้นเกมเดียวที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ดีกว่ากันคนละครึ่งนอกนั้นเนี่ยไม่มีเกมไหนเป็นรองเลยนะครับแต่ถามว่าเกมที่เล่นไม่ดีที่สุดเกมที่เล่นได้แย่ที่สุดเกมที่เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่สุด ก็คือเกมเมื่อคืนนี้นี่แหละนะครับที่บุกไปเยือนทีมขุนค้อน ไม่ว่าจะเป็นเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับมีข้อผิดพลาดเต็มไปหมดเลย หลังจากที่เวสต์แฮมเนี่ยเขาชิงจังหวะขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วซึ่งเขาใช้ ลูกตั้งเตะลูกเตะมุมเนี่ยให้เป็นประโยชน์เอาผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่บึกบึนแข็งแรงเนี่ยมาประกบ อลิซงเบเกอร์มาให้ขึ้นบอลไม่ให้ออกไปชกบอลได้ถนัดถามว่าฟาวหรือเปล่าจังหวะแรกอะจังหวะที่ออกบอลหน้า ผวาขึ้นมงแต่ไม่โดนนะฮะแล้วก็เหมือนกับมีการปะทะอลิซงเบเกอร์ดูภาพช้านะครับเจอร์เกนคล็อปเขาบอกว่าฟาวแต่ถามผมนะผมก็เป็นกลางนะไม่ใช่ว่าผม มาตรงข้ามเด็กหงมาตรงข้ามลิเวอร์พูลอะไรนะอันนี้สาบานเลยนะครับผมเป็นกลางผมว่าต่างคนต่างเล่นไอ้ออกบอลหน้าเขาก็ต่างเขาก็ตั้งใจที่จะเล่นบอลโอเคอาจจะมีการ สะกิดกันอาจจะมีการปะทะอาจจะมีการสัมผัสกันแต่มันไม่ได้รุนแรงอะไรถึงขนาดที่จะเป็นฟาวล์นะครับแล้วก็ วี เอ อาร์ ก็เช็คแล้วอันนี้ก็ต่างมุมมองใครว่าฟาวล์ อันนั้นก็ว่ากันไปก็อันนี้ก็มุมมองของผมไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครผิดใครถูกแต่ที่แน่ๆเนี่ย คือผู้ตัดสินเขาบอกว่าไม่ฟาวล์นะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะต้องออกตัวไว้ก่อนไม่ได้เอานิ้วมาแหย่ปลั๊กไฟไม่ได้ว่าต้องการที่จะไปกวนส้นตีนหรืออะไรนะหลังจากที่เวสต์แฮมออกนำไปก่อนก็เล่นรถบัสเลยนะฮะปิดพื้นที่แน่นหนา นะครับพอเวสต์แฮมอุดประตูลิเวอร์พูลก็หาทางเจาะไม่ได้ผู้เล่นสิบเอ็ดคนเนี่ยไปอยู่หลังฟุตบอลนะผ่านไปสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีเนี่ยผมเริ่มเริ่มผิดสังเกตนะคือ เราดูลิเวอร์พูลตลอดไง เรารู้สึกเอ๊ะทำไม ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนี่เห็นละ ลิเวอร์พูลบุกจริงนะกดดันเวสต์แฮมได้จริงแต่ไม่มีโอกาสทำประตูหาโอกาสยิงไม่ได้ซึ่งมันถือว่าผิดวิสัยนึกออกไหมครับธรรมดาลิเวอร์พูลโดนนำหรือยังเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ แล้วพวกเขาโหมกระหน่ำเนี่ยนอกจากจะกดนะฮะกดคู่แข่งแบบไม่ให้งงหัวขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะหาจังหวะยิงเดี๋ยวคนนั้นยิงเดี๋ยวคนนี้ยิงเดี๋ยวซาร่าเลี้ยงหลุดเข้าไปยิงนะยิงทิ้งยิงขว้างหรือยิงเฉียดเสาออกอะไรก็ช่างหัวมันแต่อย่างน้อยๆเนี่ยคือมันได้ยิง ผิดกับเกมเมื่อคืนลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรุกฝืดเคืองหาจังหวะยิงไม่ได้ประตูที่ตีเสมอมาจากฟรีคิกครับ นะไม่ได้มาจากการเข้าทำไม่ได้มาจากการสร้างเกมนะฮะที่ เป็นระบบหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็พอเกมรับ มันมันดูแบบ ไม่ค่อยที่จะแน่นอนโดยเฉพาะยิ่งการป้องกันลูกกลางอากาศนะมาเสียประตูจาก ลูกเตะมุมเนี่ยสองครั้งแล้วก็ประตู สองหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมฮะ การเข้าไป pressing บีบเข้าไปสี่คน นะครับแทนที่จะอัดหนักตัดเกมหรือ เข้าไปแค่ สองสาม คนพอแล้วอีกคนนึงถอยมายืนคุมพื้นที่นะครับแต่การเข้าไปบีบสี่คนเนี่ยมันการเข้าไปรุมสี่คนเนี่ย มันเท่ากับเปิดพื้นที่ว่างถ้าเขาแงะออกมาได้ถ้าเขาจ่ายบอลได้ก็จะเจอที่ว่างแล้วก็อย่างที่เห็นคือเสียประตูถือว่าเป็นเกมที่เล่นไม่ค่อยดีนะครับแต่มองโลกในแง่ดีเพิ่งแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองแล้วก็กว่าจะแพ้เนี่ยรอต้องถึงนัดที่สิบเอ็ดยังไม่ต้องตื่นตกใจอะไรเลยครับเด็กหง